สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเรามาซ่อมเครื่องขยายเสียงเป็น power amp เครื่องนี้นะครับ Beta Tree นะครับนะ รุ่น T3000 นะครับ โอ้ ตัวนี้น่าจะเป็นชื่อเจ้าของเครื่องเขาพี่กลาง พี่ชายกลางนะครับ ของพี่ชายกลางเขานะครับนะ นี่กลางเมื่อเจออยู่นี่ โอ้ตัวนี้กรอบเลยนะครับนะ โอ้ออกก่อนดีกว่า ของพี่ชายกลาง พี่ชายกลางผม ดึงออกแล้วพี่ นี่เป็นอะไรเนี่ยโอ้ยนี่ครับ นะครับ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ แต่ฝุ่นค่อนข้างเยอะอยู่ เดี๋ยวดูข้างในกันนะครับ จะบวมผมลูบๆดูแล้ว ไม่รู้ว่าจะเสียหรือเปล่านะครับ แล้วก็มีซีบวมด้วยนี่แถวนี้ซีบวมด้วยนะครับ เดี๋ยวหมุนน็อตออกก่อน ตัวนี้หมุนน็อตออกมาแล้ว แล้วก็ดึงสายออกไม่ออกเลย ติดกาวนะครับ เดี๋ยวผมเอาทินเนอร์ใส่ก่อนให้เขาละลายกาวก่อน มันถึงจะดึงออกมาได้ แต่ที่แน่เห็นเป็นซีบวมเยอะเลยนะครับนะ ซีตัวเล็กเนี่ยครับบวมนะครับนะ โอ้ยมันจะมีพวกทรานซิสเตอร์พวกอะไรพวกนี้เสียไหมนะครับ ต้องถอดออกมานะเนี่ย ปัดฝุ่นทำความสะอาดด้วยนะครับ โอ้โห มีอะไรเสียนะครับ แต่ว่าซีบวมต้องแกะออกมาแน่ๆนะครับ แกะออกมาเลยนะครับพวกนี้ เพราะว่า ซีบวมมันเปลี่ยนด้านนอกไม่ได้ จะตัดขาเปลี่ยนเลยก็ไม่ดีนะครับ ก็คงจะต้องดำเนินการนะ ถอดออกมานะครับ ถอดออกมาเลย นะครับ เห็นแล้วเนาะบวม โอ้โห บวม2ตัวที่เห็นเนี่ย นะครับ แน่นอนอยู่แล้ว ต้องแกะออกมานะทำความสะอาด ด้านล่างด้วยนะครับ โอ้ สุดยอดมากเลย โอเคนะครับดำเนินการก่อน ไฟเข้าอยู่นะครับ ไม่ดังเลย แล้วก็ดูด้านหลังนี้ด้วยเนาะ พวกฝุ่นพวกอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ มีอะไรหลุดหลวมอยู่หรือไม่ซีตัวนี้มันเป็นบวมๆนะมันเสียหรือเปล่า นะครับเราทำความสะอาดก่อนดูก่อนแกะดูข้างในก่อนนะครับ ซิลิโคนหมดสภาพเลยนะครับน้ำหมุนออกมาโอ้ยซิลิโคนแห้งหมดสภาพแล้วนะครับ อะไรเสียบ้างแล้วเนี่ยทีนี้โอ้ฝุ่นเพียบเลยเนี่ยนะมือมันถึงได้ดำอย่างเงี้ย ปกติแล้วช่าง Electronic ไม่ค่อยมือดำนะ แต่เครื่องนี้มือดำ มันดับอยู่ตะเก้านะไอ้ <laughs> นะครับโอ้ซิลิโคนหมดสภาพแล้ว เอาว่ากันไปนะครับก็จะทาใหม่อยู่แล้วล่ะ ไม่มีอะไรเสียบ้างเลยเนี่ยพวกทรานเตอร์อะไรพวกนี้เป็นไงบ้างอะเนี่ย โอ้ไม่ใช่ธรรมดานะครับนะเอาจัดไปเด้อเปลี่ยนซีเปลี่ยนอะไรดูเช็คทรานเตอร์ก่อน และนี่ก็จัดว่าผมได้ดำเนินการเปลี่ยนตะกั่วในจุดบัดกรีเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อน เปลี่ยนซีแล้วก็ทำการเปลี่ยนในส่วนของตะกั่ว นะครับ การยึดติดแน่นมันจะต้องสุดยอดแน่เลยนะผมว่านะเครื่องขยายเครื่องนี้ ผมเอาทุกจุดเลย บัดกรีทุกจุดเลยครับ นี่เห็นไหมเปลี่ยนตะกั่วออกไปที่เรียบร้อยละ เดี๋ยวก็คงจะล้างทำความสะอาดแล้วก็ทำการประกอบเข้านะ มันเป็นอย่างนั้น นี่ผมก็มั่นใจได้แล้วว่าตะกั่วคงไม่หลุดแน่ๆนะครับนะ สำหรับเครื่องนี้นะครับเพื่อนๆโอ้โหลายทองแดงด้านล่างสวยงามเลยนะครับ ซึ่งก็ต่างจากความคิดของผมครั้งแรกนะผมสันนิษฐานว่าลายวงจรด้านล่างคง โดนสนิมกัดแล้วแน่ๆนะครับ แต่ก็หาใช่ไหม สวยงามนะครับสวยงามมาก ผมบัดกรีเสร็จแล้วล้างแล้วก็อู้สวยนะครับ สุดยอดมากนะครับ นี่ดำเนินการแล้วเปลี่ยนสีอะไรประกอบเข้ามาที่เรียบร้อยแล้วโอ้โหสุดยอดจริงเลยเนี่ยฮะ เนี่ยก็เป็นก้อนโคลอย่างเงี้ยนะไอ้นี่มันนี่ แล้วทีนี้มันก็แข็งแรงนะครับเพื่อนสังเกตได้นะครับว่ามันจะไม่มีน็อตอะไรพวกนี้ยึดกับแท่นนะครับเพราะว่าเขาใช้ขาอุปกรณ์พวกนี้นะครับเป็นตัวยึดแทนโอ้โห ฉลาดจริงๆเลยเนี่ยสุดยอดนะครับนะ ผมว่าต้องสุดยอดแน่ๆเลยครับนะ <laughs> นี่คืออีกข้างหนึ่งนะ เวลาเปลี่ยนตะกั่วเนี่ยมันอย่างนี้นะครับนะ เนี่ยเดี๋ยว คือปกติผมต้องนี่นะนี่นะ แล้วทีนี้ก็เอาไอ้หัวแรงเนี่ยนะครับ เนี่ยมาละลายตะกั่วอย่างเงี้ยแล้วปุ๊บเนี่ยให้แรงโน้มถ่วงมันไหลมาอย่างเงี้ยนะ ตะกั่วก็จะอยู่เนี่ยแล้วมันก็จะไหลมา มันก็เหลือตะกั่วสวยๆอยู่ด้านบนเนี่ยแล้วก็ตะกั่วเก่าก็จะอยู่ที่ปลายหัวแรงอย่างนี้แล้วก็สลัดทิ้ง นะครับก็ทำอย่างนี้เราไปเรื่อยๆ เราก็จะได้เป็นการเปลี่ยนตะกั่วใหม่นะครับนะเห็นไหม มันก็หลายจุดอยู่แต่ก็ทำไปจะได้สุดยอดนะครับ เปลี่ยนตะกั่วทำแบบนี้นี่เอง เพื่อนๆอาจจะต้องแกะดูพัดลมตัวนี้ด้วยนะครับเผื่อมันมีฝุ่นแบบที่ผมกำลังซ่อมอยู่นะครับ ถ้ามันมีฝุ่นมากเกินไปแล้วก็ มันก็จะดูดอากาศออกได้ไม่ค่อยดีนะเครื่องก็อาจจะร้อนนะครับแล้วก็จะมีปัญหาได้เร็วขึ้น ก็ตามมาปัดอยู่ <laughs> พวกนี้นะครับ ก็แทบทุกเครื่องแหละที่ทำถ้าฝุ่นมันเยอะก็ต้องปัดออกเพราะว่าการหมุนไปแล้วมันโอ้ยมันดูดอากาศออกไม่ค่อยดีจังเลยอะไรพวกนี้นะครับ ปัดฝุ่นอะไรฝุ่นมาโอ้ขึ้นหลายแต่ว่า ฝุ่นเยอะมากนะ เอาป่ากันไปประมาณนี้นะครับในการทำงานผมก็ทำประมาณนี้แหละ ก็ปัดฝุ่นตรงนั้นตรงโน้นตรงนี้ออกหน่อยนะครับ มันเป็นอย่างนั้นเนาะ เอาทำไปครับด้านหน้าอะไรก็พัดลมตัวโน้นก็ต้องแกะออกมาแล้วปัดฝุ่นแล้วก็ต้องมาแกะดูไอ้พวกนี้ด้วยความสวยงามอะไรของเขาด้วยนะครับ ปัดฝุ่นนั่นแหละ ดูจุดบัดกรีนั่นแหละโอ้โหนะครับผมก็ดูข้างในเนี่ยมันมีรอยหลวมรอยอะไรอยู่ในนี้ คงจะต้องบัดกรีไปหลายจุดเหมือนกันนะครับ นี่ก็มาดูในส่วนนี้ต่อนะครับ ฝุ่นเพียบเลย สวิตช์ตรงโหมดไม่ค่อยโฟกัสสวิตช์ตรงโหมดบิตสเตอริโออะไรพวกนั้นนะครับผมก็คงจะต้องล้างทำความสะอาดด้วย โอ้เยอะเว้ย <laughs> บางคนสงสัยว่าเอ้ยไปมั่งเครื่องเขาหลายปานนี่มาวิทย์มั่งเกินความจำเป็นวาย ผมจะบอกเลย เอาไม่ผมมั่งแล้วผมก็มั่งแล้ว ไม่ผมมั่งเพราะยังไงนี่ มั่งเบิดนี่ ยกออกหมอดหมอแปลกเอาไม่ผมมั่งแล้วผมมั่งเลยพี่น้องเลยมั่งอีหลีเลยธรรมดาเลยผม มั่งหล่นละไม่ให้มั่งบ่แห้งละ นี่ครับนี่ก็คือหม้อแปลงมันนะครับนะผมหมุนออกมาแล้ว อู้ นี่ธรรมดานะเนี่ย <laughs> นี่ก็บัดกรีเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอ้ยนี่ไอ้ที่แกะออกมาไม่ใช่อะไรหรอกจะแกะว่าลุ่มออกมาแล้วมันมีไอ้นี่เนี่ย อะไรมันหลุดอยู่ข้างในเนี่ยหน่อยนึง <laughs> แต่มันต้องถอดหม้อแปลงออกมานะครับ <laughs> คักไหล ทีนี้ก็ เปลี่ยนซีเปลี่ยนอะไรไปตัวบวมอะไรไปก็ดูแล ทรานซิสเตอร์ตัวที่มันเสียเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ดำเนินการไปปัดฝุ่นอะไรไป เนาะ ทีนี้ก็คงจะต้องดำเนินการเอาใส่เข้าไปแล้วล่ะทีนี้ คิดว่าน่าจะโอเคนะพวกน็อตพวกอะไรนี่ก็แน่นกันหมดแล้วล่ะ ก็น่าจะโอเคแล้วเนี่ยนะ น่าจะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆผมได้ทำการประกอบเข้าไปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของอุปกรณ์ทรานซิสเตอร์เสียไปชนิดนี้เพียงตัวเดียวแค่นั้นเองอยู่ทางด้านล่างนั้นนะครับ แล้วก็ ปัดฝุ่นอะไรแล้ว ก็ใส่ซิลิโคนแล้วล่ะ น็อตนี่ก็แน่นกันหมดแล้วเนี่ย ก็ถือว่าผมดำเนินการเสร็จแล้ว ทำความสะอาดในส่วนของชุดจ่ายไฟนั่นก็ทำแล้ว ด้านหลังนั่นก็ทำแล้ว แล้วก็ไอในส่วนนี้นะ ไอตัวนี้ที่มันหลุดออก ก็ติดกาวแล้วเนี่ย ชายกลางนี่ลอกทิ้งตั้งแต่ เริ่มแรกเลย Beta Tree ก็เสร็จแล้วนะครับนี่ก็เสร็จแล้วล่ะ ก็ดังดีแล้วเสียงก็ไม่ขาดหายแล้ว มันก็โอเคแล้วนะเนี่ยนะ เสร็จแล้วนะเนี่ยเสร็จแล้วนะครับ Beta Tree เสร็จแล้ว ก็คงจะต้องจากไปแล้วนะครับนะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ผมก็คงจะต้องฟังเพลงสากลรีมิกต่อไป เพราะว่าเพลงไทยก็ มาติดลิขสิทธิ์นะ ไม่ไหวเลย ลงไปในคลิปนี้ไม่ได้เลยเสียงผมขาดหายไปเลยเพราะว่ามีเพลงลิขสิทธิ์นะ ก็เลยต้องเนี่ยรีมิกเนี่ยแหละนะครับพอไปได้อยู่ที่จะเปิดเพลงได้ชวิเรื่องทางต้องจากไปนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ